เฉลยข้อสอบ PAT สอง part ฟิสิกส์นะครับ เป็นข้อสอบที่สอบไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี ห้าสาม นะครับ ข้อที่ หกสิบ กล่องกอและขอนะครับ มีน้ำหนักเป็น สี่สิบ นิวตัน และก็ ยี่สิบ นิวตัน ตามลำดับนะครับ กล่องคอต้องมีน้ำหนักน้อยที่สุดกี่นิวตัน จึงจะทำให้กล่องกอถลายนะครับ จึงจะไม่ทำให้กล่องกอเนี่ยถลายนะ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างพื้นโต๊ะกับกล่องกอเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ข้อนี้ก็ปัญหานี้นะครับ ปัญหาเรื่องแรงนะครับ ก็ความรู้ที่จะต้องใช้จัดการกับปัญหานี้ก็คือตัวนี้นะครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ กฎข้อที่สองของนิวตันนะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงจุดที่นำกฎข้อนี้มาใช้นะครับ เราจะต้องรู้เป็นเบื้องต้นว่าวัตถุแต่ละก้อนเนี่ยมันมีแรงอะไรกระทำบ้างนะครับ ก็มามาดูมวลกอก่อน อ่ะ มวลขอก่อนนะ มวลขอมีแรงอะไรกระทำบ้าง ก็โจทย์บอกว่ากขอมีน้ำหนัก สี่สิบ และก็ ยี่สิบ นิวตันตามลำดับ แสดงว่ามวลขอมีน้ำหนัก ยี่สิบ นิวตันกระทำ น้ำหนักก็คือแรงชนิดหนึ่งนะครับ ยี่สิบ นิวตัน แรงที่เกิดจากมวลครับ อันนี้มวลขอมีแรงอะไรกระทำบ้างอีก ก็มีแรง T นะครับ แรงตึงเชือกนะ อ่ะ ต่อไปหมดนะ แรงที่กระทำกับวัตถุขอ มาดูวัตถุกอมีแรงอะไรกระทำบ้าง ก็มีแรงตึงเชือกอีก เช่นกันนะครับ มีแรงอะไรอีก กอก็มีน้ำหนักนะครับ น้ำหนัก ก็เป็น สี่สิบ นิวตัน อืม น้ำหนักก็เป็นแรงชนิดหนึ่งอย่างที่บอกนะ น้ำหนักนี่ไม่ใช่มวลนะ น้ำหนักนี่คือแรงที่เกิดจากมวลคูณกับค่า G นะครับ แล้วก็มีแรงอะไรกระทำอีกก็พื้นมันมีแรงเสียดทานนะ มันมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตแสดงว่ามันมีแรงเสียดทาน อ่ะ แรงเสียดทานก็เป็น F อืม แรงเสียดทานก็กระทำในทิศที่ตรงกันข้ามกับทิศของการเคลื่อนที่นะครับ ถ้าเกิดปล่อยให้ระบบนี้มันเคลื่อนที่มันก็จะเคลื่อนที่ไปขวามือถูกปะ ถ้าเกิดทิศตรงกันข้ามกับมันก็คือซ้ายมือ แรงเสียดทานก็ต้านการเคลื่อนที่นะครับ ในทิศที่ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะ แรงเสียดทาน อ่ะ ต่อไปก็มีแรงอะไรกระทำที่มวลคอบ้างนะครับ มวลคอไม่โจทย์ไม่ได้บอกว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขาให้หาน้ำหนักของมวลคอนะครับ ว่าต้องมีน้ำหนักอย่างน้อยกี่นิวตัน มวลระบบนี้นะถึงจะไม่เคลื่อนที่นะครับ มวลคอถึงจะไม่เคลื่อนที่ งั้นแรงที่กระทำกับมวลคอนะครับ แรงที่กระทำมวลคอก็เป็นแรง มีแรงอะไรอีก ก็มีน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของมวลคอก็เป็น W เป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ อืม โอเค ทีนี้ก็มาพิจารณา มาพิจารณาแรง ที่กระทำต่อวัตถุแต่ละชิ้นนะครับ มาพิจารณาแรงที่กระทำต่อวัตถุแต่ละชิ้น มาพิจารณามวลขอก่อนนะมวลขอมันห้อยอยู่เนี้ยมัน ดูง่ายหน่อย มวลขอ พิจารณามวลขอมีแรงอะไรกระทำต่อมวลขอบ้าง มีแรง T กับแรง เอ็ม จี นะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับใช้ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ จาก ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ มวลขอมีแรงอะไรบ้างก็มีแรง T กระทำขึ้น ซิกมาคือบวกนะครับบวกกับยี่สิบ แต่ยี่สิบมันมีทิศลงก็ให้มันติดลบ อ่ะมวลขอมวลขอเป็นเท่าไหร่ไม่รู้นะครับก็แทนค่าด้วยมวลขอ นะ A A คืออะไรระบบนี้เราพิจารณาที่ โจทย์บอกว่า มัน ระบบนี้ต้องอยู่ในสภาพที่กล่องกอเนี่ยไม่ถลายนะครับไม่ถลายก็แสดงว่ามันไม่มีการเคลื่อนที่มันหยุดนิ่งๆก็แสดงว่า A เนี่ยเป็นศูนย์ A ตัวนี้เป็นศูนย์นะถูกป่ะ A เป็นศูนย์คูณกับ M ขอนะครับศูนย์คูณ M ขอก็ได้ศูนย์ อืม สุดท้ายมันก็จะได้ T ลบยี่สิบบวกเจอลบเป็นอ่า เป็นอ่าลบนะอ่าบวกเจอลบเป็นลบโอเค อ่ะสุดท้ายก็ได้ T เท่ากับยี่สิบนิวตัน อืม อ่าได้มาอันหนึ่งละพิจารณามวลขอ อ่ะต่อไปลองมาพิจารณามวลกอ อืม มวลกอมีแรงอะไรกระทำบ้างนะครับก็มีแรง ที่เป็นน้ำหนักของมันนะครับสี่สิบนิวตัน แล้วก็มีน้ำหนักของมวลคอเนี่ยกดทับนะครับ อ่าเป็น W นะ แล้วก็มันต้องมีแรงอะไรกระทำอีกอ่าอีกแรงหนึ่งก็คือแรง N นะครับแรง N อ่ามวลกอเนี่ยแล้วก็มวลขอมันกดทับอยู่ที่โต๊ะใช่ปะมันก็จะต้องมีแรง N กระทำ แรงปฏิกิริยาโต้ตอบที่โต๊ะเนี่ยจะดัน มวลคอมวลกอขึ้นไปนะครับ อืม อ่ะสรุปเบ็ดเสร็จนะครับถ้าเกิดเราวาดดีๆเนี่ยมวลกอมันจะมีแรงอะไรกระทำบ้าง นะมวลกอก็จะมีแรง ก็จะมีแรงอ่ะด้านนี้ มีน้ำหนักสี่สิบนิวตันแล้วก็น้ำหนัก จากมวลคอเนี่ยมากดทับด้วยให้น้ำหนักจากมวลคอเป็น W นะครับแล้วก็มีแรงอะไรอีกมีแรงเสียดทาน F มีแรงอะไรอีกมีแรงตึง T มีแรงอะไรอีกมีแรง N นะครับแรง N กระทำในทิศขึ้นอืม อ่ะหมดยังหมดแล้วนะครับ อ่ะข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับจากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แต่ว่าระบบมันอยู่นิ่งๆใช่ปะระบบอยู่นิ่งๆก็ A เป็นศูนย์เช่นกัน นะครับ A เท่ากับศูนย์ก็จะได้ซิกมา F เท่ากับศูนย์อืม ซิกมา F เท่ากับศูนย์ ถูกไหมอ่า คุณคุณมาซิกมา F เท่ากับศูนย์ก็คือสภาพสมดุลนั่นเองนะตามที่เราเรียนมาทีนี้ซิกมาแรงในข้อนี้เนี่ยมันมีทั้งแรงในแกน x ก็คือแรงในแนวราบแล้วก็แรงในแกนในแนวดิ่งก็คือแรงในแกน y เนี่ยกระทำพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกพิจารณานะครับ ซิกมา f เท่ากับศูนย์ก็แยกพิจารณาเป็นซิกมา fx ในแกน x เท่ากับศูนย์แล้วก็ซิกมา fy เท่ากับศูนย์ อืม นะต้องแยกพิจารณา อ่ะมาดูที่มาเริ่มที่พิจารณาซิกมา fx เท่ากับศูนย์ก่อน แกน x มีแรงอะไรกระทำบ้างครับ อ่าก็มีแรง แรง t ใช่ปะแรง t กระทำไปทางด้านขวา อ่ะก็ t ซิกมาก็คือบวกนะครับแรง f กระทำไปด้านซ้าย ก็ลบ f นะครับแรง f ก็ติดลบเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับศูนย์ อืม อ่ะก็จะได้ลบย้ายไปฝั่งขวาก็เป็นบวกนะครับ อ่า อ่ะติดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทีนี้เรารู้ว่า ไอ้ F เนี่ย นะ F เนี่ยมัน หาได้จากมิว n มิวคูณ n ถูกไหม อ่ะทีนี้ก็จัดรูปตัวนี้ก็จะได้ t ครับบวกเจอลบก็กลายเป็นลบ F เนี่ยมันเท่ากับมิว n นะครับ มิวก็สัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับเท่ากับศูนย์ อืม อ่ะติดไว้นี้แค่นี้ก่อนนะเป็นสมการที่แทนค่าแทนค่าได้นะครับ t มันเท่าไหร่ t มันยี่สิบอ่ะแทนค่าลงไปเลย ลบมิว n นะครับมิวมัน ศูนย์จุดสอง นะมิวมัน ศูนย์จุดสอง n เท่ากับ ศูนย์อ่ะยังไปต่อได้อยู่นะ ก็มันลบใช่ป่ะย้าย n ไปฝั่งขวาก็จะกลายเป็นบวก อืม ศูนย์จุดสอง หารอยู่ก็ย้ายอ่าคูณอยู่ก็ย้ายมาหารนะครับ อ่าสุดท้ายเราได้ n ออกมาแล้ว n เป็นเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดสอง หาร ยี่สิบ หาร ศูนย์จุดสอง ก็ได้ หนึ่งร้อยนะครับสุดท้ายก็จะได้ n เท่ากับหนึ่งร้อย นิวตันนะ อืม อ่ะเราพิจารณา ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นะเมื่อกี้ก็ได้ n เท่ากับหนึ่งร้อยออกมา ต่อไปลองมาพิจารณาซิกมา fy ดิครับ ที่พิจารณาไปทั้งหมดเนี่ยเราต้องการอะไรครับ เราต้องการการหา w นะ ต้องการหา w เดี๋ยว w มันจะออกมานะคอยดูดีๆอ่ะซิกมา fy แกน y มีแรงอะไรกระทำบ้างครับอืมอ่ะรูปนี้แกน y มีแรงอะไรกระทำบ้าง ก็มีแรง สี่สิบ มีแรง mg กระทำในทิศลง แล้วก็ n กระทำในทิศขึ้นใช่ปะซิกมา fy ก็มีแรง n นะครับซิกมา fy เท่ากับศูนย์นะครับ เท่ากับศูนย์ ก็มีแรง n บวกกับ สี่สิบ มีทิศลงก็ติดลบ w มีทิศลงนะครับ บวกกับ w มีทิศลงก็ติดลบ เท่ากับศูนย์นะอ่าอ่ะแทนค่าเห็นไหม w ออกมาละนะ w มาละ n เท่ากับเท่าไหร่ n เท่ากับหนึ่งร้อยบวกเจอลบเป็นลบ บวกเจอลบเป็นลบอืมอ่ะหนึ่งร้อยลบสี่สิบก็เท่ากับหกสิบนะครับ ลบ w เท่ากับศูนย์ w ก็ย้ายไปฝั่งขวาก็เป็นบวกนะครับ ลบย้ายฝั่งขวาก็เป็นบวกนะครับอ่ะหกสิบเท่ากับ w สุดท้ายคำตอบของเราก็ได้ w เท่ากับหกสิบ w คืออะไรนะ w ก็คือน้ำหนักของมวลคอสุดท้ายเราก็ได้ออกมาแล้วว่าน้ำหนักของมวลคอเนี่ยเป็นหกสิบนิวตัน ตอบข้อที่สาม